พอเริ่มฝึกเริ่มได้เขาก็แบบอยากลองแบบให้มันมากขึ้นกว่านี้
เลี้ยงนี่นะ
เดี๋ยวนี้เต็ม
เอาสิ มันได้ว่ะ เอาสิเอา
พี่กำลังจะพูดว่าไม่ได้พูดเล่นนะเรื่องเตะเตะได้จริง
หยุดขายเสียง จุดเปลี่ยนประเทศ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันเลยคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก